เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NIKELAND ดินแดนแห่งของฟรีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปรับไอเทมฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมใน map NIKELAND นะครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมณตอนนี้ฮะ LeBron James กำลังสอนเราชูตบาสนะครับคุณผู้ชมพอเรากดจอยเข้ามาใน map แล้วเนี่ยก็ให้เราชูตบาสตามที่เขาบอกเลยครับวิธีการชูตครับผมคุณผู้ชมครับกดคลิกนะครับผมนะโอเคคลิกค้างไว้นะฮะคุณผู้ชมเห็นเส้นสีน้ำเงินไหมฮะที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับผมให้มันตรงกับสีเขียวนะครับพยายามให้มันตรงนะคุณผู้ชมนะให้เราทำแต้มให้ครบห้าแต้มนะครับตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมชูดก่อนนะคุณผู้ชม อือหือดังเลยครับผมยังกับสกูดากิในเรื่องสแลมดังเนี่ยโอเคชูดไปฮะ ดังไปอีกสี่แล้ว ลูกสุดท้าย เรียบร้อยโอเคลงด้วยฮะคิดว่าแต่ไม่ลงเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคคุณผู้ชมครับพอครบห้าแต้มนะครับจากนั้นครับผมเดี๋ยว LeBron James เนี่ยก็จะวาร์ปเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับพอเขาวาร์ปเรามาแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปเล่นบาสเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับชูตบาสลงห่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะแต่ผมอธิบายตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวบางคนอาจจะงงนะครับวาร์ปมาแล้วเอ๊ะทำไมเราไม่มีลูกบาสไปกดรับลูกบาสตรงไหนนะครับนะก็คือว่ามันเป็นบั๊กนะครับผมของใครที่วาร์ปมาแล้วไม่มีลูกบาสเนี่ยให้คุณผู้ชมออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ลูกบาสนะครับผมมันจะมีขอบเขตของมันอยู่ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูก็แล้วกันเห็นไหมพอผมเดินออกมาฮะไม่มีลูกบาสตอนแรกคุณผู้ชมจะเกิดตรงนี้เนาะพอเขาวาร์ปมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็เดินมาตรงนี้นะครับผมนะก็จะได้ลูกบาสนี่เห็นปะนะครับมันมีขอบเขตของมันอยู่ใครไม่ได้ไม่ต้องตกใจครับออกเข้าเกมใหม่ฮะได้เลยนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมไปชูตบาสนะเหมือนเดิมเลยฮะชูตแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเลเวลสิบเอ็ดตรงนี้นะครับเลเวลสิบเอ็ดแล้วคุณผู้ชมจะปลดล็อกมงกุฎนะครับมงกุฎจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวเท่านั้นที่เข้ากระเป๋าของเรานะครับไอเทมชิ้นอื่นๆจะใช้ได้แค่ภายใน map นี้เท่านั้นนะครับผมจะมีแค่มงกุฎที่ว่าเป็นไอเทมเข้าอวตารโอเคไหมครับคุณผู้ชมฮะก็ให้คุณผู้ชมเล่นบาสไปเรื่อยๆครับเงื่อนไขไม่มีอะไรมากเลยครับนี่เห็นปะเลเวลหนึ่งได้เสื้อนะครับแต่ว่าเสื้อเนี่ยมันใช้ได้แค่ map นี้เท่านั้นนะฮะจะเป็นไอเทมที่แบบเข้าอวตารจริงๆจะมีแค่มงกุฎนะครับผมนะก็ชูดบาสแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะปลดล็อกมงกุฎนั่นเองนะครับผมนะเอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย